จดหมายเหตุกรุงศรี ดินแดนสุขีคือที่ไหนในเมืองไทย หากใครที่ไม่เคยได้ยินฉายานี้ ลองถามคุณลุงคุณป้าดู ต้องได้คำตอบว่าดินแดนสุขีก็คือบางแสนที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี หาดบางแสนตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวไทยมาช้านาน มีถนนตัดเลียบหาด เคียงคู่ไปกับทิวมะพร้าว เรียงรายไปด้วยร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกและที่พัก นักท่องเที่ยวนิยมไปพักผ่อน ชมทิวทัศน์ทะเลกัน บนเก้าอี้ผ้าใบบนชายหาด ทุกวันหยุดหาดบางแสนจะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว เนื่องจากเป็นชายหาดขนาดใหญ่ที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด สามารถไปเช้าเย็นกลับได้สะดวก เป็นทางเลือกที่ดีในการพักผ่อนคลายร้อนในเดือนเมษา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย